สวัสดีครับช่องห้องพระครับห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ วันนี้ก็ พบกันเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องที่ ไปเก็บเกี่ยวมาจาก ข้อความ ในช่องคอมเมนต์นะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอก ใครมีข้อสงสัยอะไรหรือใครอยากจะฝากถามอะไรเกี่ยวกับการสวดมนต์จักรพรรดิ พิมพ์มาได้เลยผมจะได้ไปหาคำตอบมาให้ ทุกคนได้ รับฟังกันถือเป็นเรื่องสนุกๆที่เสริมด้วยสาระแล้วก็ เป็นคำตอบได้สำหรับในบางกรณีหรือสำหรับบางท่านที่กำลังมองหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติแบบเหยียบเรือสองแคมรวมถึงการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิในสายของการสวดมนต์ภาวนา บทสวดพระมหาจักรพรรดินั่นเองครับ คำถามที่ว่าก็คือ มีพี่ท่านหนึ่งถามว่า มี ความจำเป็น ที่บางครั้งจะต้องดื่ม สุราหรือดื่มเครื่องดื่มมึนเมา ว่างั้นเถอะ สามารถ สวดจักรพรรดิได้ไหม มีความผิดไหมเป็นบาปไหม และเป็นอุปสรรคในการสวดมนต์ไหม นี่ไม่ใช่เป็น ครั้งแรกนะครับที่มีคำถามนี้ และก็สารภาพว่าไม่ใช่ คุณเท่านั้นที่ถามเพราะตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามนี้และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ ได้คำตอบจาก หลวงปู่ หลวงปู่ไม่ได้บอกผมนะครับผมเกิดไม่ทันหลวงปู่อยู่แล้วแต่คำสอนของหลวงปู่ก็เป็นคำตอบให้กับผมและ ก็ต้องยอมรับว่าคำตอบนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผม มีความศรัทธาและก็ รู้สึกทึ่งในความเมตตาของหลวงปู่ที่มีให้กับลูกศิษย์นะครับ จริงๆในกรณีที่เราพูดถึงเรื่องของการสวดมนต์จักรพรรดิและผมก็พูดบ่อยครั้งว่า ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการที่จะปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะ สิ่งที่ต้องมีและยึดเอาไว้ให้มั่น ให้ตระหนักให้ระมัดระวังคือให้พยายาม คุมตัวเองหรือทำให้ตัวเองอยู่ใน ปฏิบัติให้มีทานศีลภาวนา เป็นสำคัญและให้มีระดับที่คุณภาพไว้ให้มากที่สุดเพราะทานศีลภาวนาจะเป็นเครื่องเจริญกุศล เป็นเครื่องสร้างบารมีเป็นเครื่องสร้าง บุญว่างั้นเถอะซึ่งในการที่เราจะสวดมนต์เรา สำหรับคนทั่วไปจะรู้ว่าอุ้ยบทสวดจักรพรรดิเนี่ยนะ หลายคนเนี่ยสวดแล้วก็ดีชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภมีเรื่องดีๆเข้ามา หนึ่งในปัจจัย นะครับที่ทำให้เขาเจอสิ่งดีๆก็เพราะว่าเขาทำสิ่งดีๆนั่นแหละและ สิ่งที่เขาทำสิ่งดีๆนั่นก็คือ ทานศีลภาวนาที่อยู่ในศาสตร์จักรพรรดินั่นเองสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ยครับไม่ใช่แค่สวดเฉยๆแต่ต้องประกอบด้วยทานศีลภาวนา ทีนี้ ทานศีลภาวนาซึ่งเป็นบุญ อยู่ในหนึ่งในบุญกริยาวัตถุ10และหนึ่งใน และ3อย่างนี้ก็เป็นบุญกริยาวัตถุ3ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เป็นบุญใหญ่มากๆที่ ในทางพุทธศาสนานั้นได้กล่าวไว้ว่าบุญเหล่านี้เอง ที่หากเราทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องดีๆว่างั้นเถอะทีนี้ถามว่า หากเรา ศีลไม่ครบ ปฏิบัติแล้ว บาปไหมคือต้องแยกประเด็นว่าบาปไหมบาปในความไม่สบายอกไม่สบายใจแน่นอนล่ะครับ ศีลสำหรับ คนทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยศีลห้าเนี่ย ศีลที่แปลว่าความเป็นปกติแล้ว มนุษย์เราเนี่ยจะต้อง ดำรงความปกตินี้คือไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าผู้อื่นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามหรือ ไม่ไปยุ่งกับลูกกับเมียผู้อื่นภรรยาคนอื่น สามีคนอื่นไม่ ประพฤติผิดทางวาจาไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่อะไรก็แล้วแต่และไม่ดื่มสุรา เมรัยเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้ว มนุษย์จะเจริญและเป็นปกติได้ต้อง อยู่ใน ความปกติทั้ง5ข้อนี้และเมื่อไม่ปฏิบัติตาม ข้อนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจอย่างแน่นอนซึ่งความไม่สบายอกไม่สบายใจเนี่ยก็ตรงข้ามกับความสบายอกสบายใจหรือความเป็นบุญเป็นกุศล ธรรมดามากคือบาปพูดตรงๆว่าบาปไหมฆ่าสัตว์บาปไหมบาป บาปมากบาปน้อยอยู่เจตนาเช่นเราฆ่าเพื่อการ เลี้ยงดู ชีพเลี้ยงดูชีวิตฆ่าเพื่อการดำรงชีวิต เราไม่ได้ฆ่าเพื่อความสะใจแน่นอนเจตนาต่างๆระดับ คะแนนของความบาปมันก็แตกต่างกันไปเจตนา ต่างๆก็เป็นเครื่องที่ชี้ถึงระดับความผิดบาปเหล่านั้นนะครับทีนี้ ศีลที่เรามีปัญหามากๆซึ่งก็เป็นศีลข้อที่ผมเคยมีปัญหามากๆนั่นคือศีลข้อนี้เองซึ่ง ผมเคยสงสัยเหมือนกันนะว่าแล้วผม ผมดื่มเนี่ยผมจะสวดได้ไหม ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้คำตอบจากคำสอนหลวงปู่ดูพรหมปัญโยซึ่งครั้งหนึ่งในการบันทึกเรื่องราวคำสอนของหลวงปู่นะครับก็มี เรียกว่านักเลงสุราท่านหนึ่งถามหลวงปู่ว่า ผมเนี่ยดื่มเหล้าดื่มสุราแบบเนี้ยจะสามารถ อาราธนา จะสมาทานศีลได้ไหม จะสามารถ ปฏิบัติได้ไหมหลวงปู่ว่า ก็ทำทำไมจะไม่ได้ล่ะอย่างน้อยก็ทำไปทำไปเรื่อยๆอย่างน้อยวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีและเมื่อทำไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็จะ ดีเอง ซึ่งสุดท้าย นักเลงสุราหรือขี้เหล้าคนนั้น ก็เลิกจากการดื่มได้เอง และสิ่งเหล่านี้เองครับคำสอนเหล่านี้เองที่หลวงปู่ว่า เมื่อบวกกับคำสอนที่ว่า คนเราอยู่ในทางโลก ยังต้องอยู่ในทางโลกปฏิบัติเหล่านี้เราก็ต้องเหยียบเรือสองแคมคือทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมให้เสีย ผมเอาสองคำสอนเนี่ยครับบวกกันแล้วก็เป็นทั้ง เครื่องยึดเหนี่ยวและเป็นข้ออ้างให้กับตัวเองที่ ไม่เป็นไรหรอกต่อให้ดื่มก็ยังสวดได้นะ และผมก็สารภาพว่า ตลอด3 ปีที่ผ่านมานะครับช่วงปีแรกๆเรียกว่าเลเวลของการดื่มผมเนี่ยก็ยังปกติมากปกติในทางเลวนะครับคือเป็นคนที่ชอบดื่มมาก แต่ สัญญากับหลวงปู่แล้วว่าจะต้องสวด ไม่ว่าจะดื่มยังไงสุดท้ายก่อนนอนผมก็จะสวด ตื่นมาก็จะสวดหรือระหว่างวันก็จะสวดไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผ่าน1ปีผ่านไปผ่าน2ปีผ่านไปเข้าปีที่2ผมเริ่ม ผมยังไม่คิดอะไรได้มากกว่านั้นหรอกครับผมก็ยังรู้สึกว่า มันเป็นการคิดในแบบ มิจฉาทิฏฐินิดๆนะครับว่า คิดเอาเองว่าไม่เป็นไรหรอกหลวงปู่บอกว่าดื่มแล้วก็ยังสวดได้นะ ผมก็ยังดื่มเป็นปกติอยู่จนกระทั่งผมเริ่ม ศึกษาเริ่มอ่าน คำสอนเริ่มฟังคำของครูบาอาจารย์ว่า ศีลเนี่ยนะ มันสำคัญนะ แล้ว การที่เรามีศีลเนี่ยอานิสงส์ของการที่เรามีศีลมันสำคัญและมันเป็นบุญมากแล้วการมีศีลมันเป็นเครื่องป้องกันตัวเองได้อย่างดีผมเริ่มเอ๊ะในใจว่า แต่เราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากนะมันก็แค่ศีลข้อเดียวเองที่เราน่าจะยังไม่ค่อยครบ ซึ่งมันไม่ค่อยครบจริงๆคือถ้าผมพูดถึงเวอร์ชั่นก่อนนั้นผม ผมดื่มแทบทุกวันทุกวันจริงๆเป็นความเคยชิน ในทางเลว มันนานมากๆจนผมเริ่ม มีสติคิดได้ว่า มันจะ work หรอว่า ผ่านไปก็พอเริ่ม คิดได้เรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ผมก็เลยได้มีความคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วถ้า จะให้อานิสงส์ มันดีจริงๆภาวนาแล้ว ทานแล้วศีลนี่แหละที่มันพร่อง ดังนั้นผมเองก็รู้สึกว่า หรือว่าเราจะต้องทำให้มันดีขึ้นผมเลยลดการดื่มไปเยอะมากเรียกว่าจากเป็นคนที่ ผม รอดชีวิตมาได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วผมดื่มบางทีมันก็ ไม่รู้ว่า แย่ขนาดไหนอะแย่ถึงขนาด ครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นคอนโด มันมีหลายตึกเนาะคอนโดที่ผมอยู่นะครับผมเคยขึ้นไปไข คอนโดขึ้นลิฟต์ไปปั๊บแล้วก็ไขห้อง มันไม่ใช่ห้องผมเพราะว่าผมขึ้นผิดตึก นั่นคือความเละเทะขั้นสุด ซึ่ง ตัดกลับมาเข้าสู่ใกล้ๆปีที่2ผมก็เริ่ม ดื่มน้อยลงจากที่ทุกวันเนี่ยครับ ก็เหลือแค่อาทิตย์ละ1วัน อาทิตย์ละ2วันอาทิตย์ละ1วัน เฉลี่ยแล้วก็คือ สัปดาห์หนึ่งก็จะมีประมาณ เดือนหนึ่งอาจจะมีแค่ประมาณ4ครั้ง5ครั้ง6ครั้งประมาณนี้จากที่ทุกวัน มันอาจจะเป็นความบังเอิญ หรืออย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าว่าชีวิตผมมันเริ่มค่อยๆดีขึ้นในช่วงเข้าสู่ปีที่2 เข้าก้าวสู่ปีที่3มันเป็นช่วงที่ มันเริ่มศีลมันเริ่มครบบ้างในแต่ละวัน ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือน จนกระทั่ง ผมเริ่มรู้คุณค่าของการที่มีศีล รู้คุณค่าว่าการที่เราสมาทานศีลแล้วเราทำได้มันแบบใจมันดีแล้วเราเห็นว่า มันเป็นพลังเสริมพลังพิเศษที่มันเสริมมาจากการที่เราสวดจักรพรรดิมันกลายเป็นว่า มันนิ่งได้ง่ายขึ้นมันทำต่างๆมันสวดได้เบาขึ้น เราเริ่มมีสมาธิได้ง่ายขึ้น ดังนั้นถามว่า ดื่มแล้วยังสวดได้ไหมผมยืนยันเหมือนเดิมเหมือนเวอร์ชันเก่าว่าดื่มแล้วก็สวดได้ สวดเลยสวดทุกวันเดี๋ยววันหนึ่งเราจะค่อยๆพัฒนาชีวิตของเราเองเราจะเห็นเองเห็นคุณค่าของการที่ การมีศีลเอง จนเข้าสู่ ปัจจุบันของผมเนี่ยนะครับปีที่3กำลังจะเป็นปีที่3ในไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมกลัวมากกับการที่จะแบบ ยืนยันกับตัวเองว่าเฮ้ยผมจะไม่ดื่มแล้วเพราะผมอะติดความเคยชิน ผมไม่คิดว่าผมจะเลิกดื่มได้หรอก จน ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ปีนี้ปี 2021 นะครับ ผมก็ลด ลงจากเดือนแรก พอเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4ผมก็หยุด ได้แล้วผมก็รู้สึกหยุดได้แล้วไม่ตายด้วยว่ะ <laughs> หยุดได้แล้วก็ไม่ร้อนรนเราไม่ได้เป็นคนติดเหล้าติดเบียร์นี่นะเราแค่แบบ ติดความเคยชินผมเคยเป็นคนติดบุหรี่มากๆถึงเวลาผมเลิกบุหรี่ผมก็หักแบบไม่ได้ลดอ่ะผมก็หยุดก็หยุด นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทดลองผมก็ยังไม่กล้าจะยืนยันกับตัวเองว่าผมกำลัง เลิกดื่มได้แล้วจริงๆไหมแต่เป็นเวลา น่าจะ4เดือน 3-4 เดือนแล้วที่ ผมไม่ดื่มเลย แล้วก็ สิ่งที่มันแตกต่างจากตอนที่ดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างนะครับคือ ผมรู้สึก ถึง ความเปลี่ยนแปลง ทีนี้ เหตุและผลของการที่มีศีลแล้วมันดีเพราะอะไร ก็ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์รวมถึง พระเกจิต่างๆ ท่านให้ความเห็นเกี่ยวกับการมีศีล กับการปฏิบัติการภาวนาไว้ ได้อย่างน่าสนใจว่า หากเราถามว่าการภาวนา แน่นอนกันเราบอกว่าการสวดมนต์จักรพรรดิเป็นการภาวนาเนาะ การภาวนา จำเป็นต้องรักษาศีลไหม ครูบาอาจารย์ท่านหลายๆท่านก็บอกว่า ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องรักษาและเมื่อมีศีล จะส่งเสริมในการปฏิบัติอย่างมากเพราะ หากศีลไม่บริสุทธิ์ ปกติเราสมาทานเราเป็น คนธรรมดาเนี่ยเราถือศีลห้าหากศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะครับ สมาธิ จะไม่เกิด สมาธิจะไม่เกิดและเกิดได้ยากเพราะ ศีล จะเป็นเครื่องที่ทำให้ สมาธิของเรา เกิดได้ง่าย ดังที่ ผมได้ประสบกับตัวเองได้รู้สึกกับตัวเองว่า มันแตกต่างจริงๆนะกับการตอนที่ เรา ไม่พยายามที่จะรักษาศีล ข้อสุรานะครับ แต่พอ เรา รักษามันได้จริงๆแล้วพยายามรักษามันได้จริงๆมันกลายเป็นว่า มัน มันเป็นการสวดในเชิงคุณภาพได้ดีขึ้น ได้ง่ายขึ้น ชีวิต ก็ดูราบรื่นดีเย็นสบายดีจิตใจก็ดู สบายกายสบายใจ สำคัญนะครับคือเมื่อเรามีศีลเนี่ยครับ ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมครับ คือเครื่องที่จะจัดการกับกิเลสหรือจัดการกับความทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ศีลจะเห็นความสัมพันธ์ของว่าศีลสมาธิปัญญา สิ่งเหล่านี้มันคล้องไปด้วยกัน หากไม่มีศีลก็ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา และหากไม่มีทั้ง3อย่างนี้หรือพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ก็ไม่อาจทำให้เรา ไปสู่ เป้าหมายของการปฏิบัติได้ สำคัญกว่านั้นนะครับ การมีศีลเนี่ยนะครับ หากเราหรือท่าน ทั้งหลาย เข้ามาสวดมนต์จักรพรรดิโดยที่เราได้ยินเรื่องว่า สวดจักรพรรดิแล้วโชคดีสวดจักรพรรดิแล้ว พลิกชีวิต สวดจักรพรรดิแล้วมัน เป็นที่รัก มีแต่เรื่องดีๆ หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้มันเกิดแต่เรื่องดีๆก็คือศีลนี่แหละครับ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติง ยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ดังนั้น คำตอบในคลิปนี้คือ หากทำได้ก็จะดีแต่ถ้าทำ รักษายังไม่ได้ยังต้องดื่ม ก็ยังยืนยันให้ยังสวดอยู่นะเพราะผมเองก็ยังสวดอยู่ในตอนนั้นและผม ก็ยังเชื่อมั่นในคำสอนของหลวงปู่ ว่าอย่างน้อยๆก็ให้ปฏิบัติ วันละเล็กวันละน้อย แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยน ชีวิต ด้วยตัวของคุณเอง แล้วการปฏิบัติ <coughs> ขออภัยครับแล้วการปฏิบัติจะทำให้เราได้เห็นเองว่า คำสอนของหลวงปู่เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคุณไปจริงๆก็ให้กำลังใจ กับทุกๆคนที่ปฏิบัติแบบเหยียบเรือสองแคมแบบผมเนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้วในเมื่อเรายังต้องอยู่ทางโลก ทำไปเลยครับ เชื่อว่าไม่ว่า ศีลครบไม่ครบแต่ ความตั้งใจเราครบ มาเต็มแบบนี้ก็ทำไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาได้เองถือว่าฝึกไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้คำตอบแล้วก็ สรุป ให้ฟังอีกครั้งว่าหากยังต้องดื่มอยู่ยังต้องเข้าสังคมอยู่ไม่ต้องกังวล แค่ให้รู้ตัวเองให้มีสติ แล้วถ้ายังต้องดื่มก็ให้รับผิดชอบสังคมรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพ แล้วอย่าลืมสวดมนต์นะครับ แล้ว การสวดของคุณที่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ คุณจะ เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณเองนะครับก็ หวังว่า ทุกคนจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกันรวมถึงผมเองเนี่ยจะสามารถรักษาความตั้งใจแบบนี้ไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับมีคำถามอะไร ถามมาได้เลยครับผมจะได้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณฟังแบบนี้ ในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ